ป้าเปิดภาพมาวันนี้พี่น้องเอ้ยโหเฮ็ดหยังอีดานะหึ
อืม
ทักทายสวัสดีป้าลุงนี่เด้อ
สบายดี
โดยเขียนหนังสือ
อืม
ตัวลาวหรือตัวไทย
ตัวลาว
ตัวลาว อืม อ่านว่าหยังนะ
อืม เขียนชื่อซื่อๆ
เขียนชื่อซื่อๆอืม ป้าหัดเขียนหนังสือบัดนี้ ตัวไทยเด้เขียนมึงเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยอ่า เขียนได้อ่านให้เบิ่งนี่เด้อ
อืมบ่เป็น
หึ เขียนเป็นอ่านบ่เป็นบ่
อืม
เอ้า เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งเพิ่นเขียน <laughs> ไปยังเด้อเด้อ โอ้ยเขียนได้เขียนได้ อืม ตัวลาวกับตัวไทยตัวได้เขียนยากหรอก
ตัวไทย
ตัวไทย คือว่าแล้วเราเคยเขียนตัวลาวเลยเนาะ มิกก็บ่ยังออกซ้ำมาจักดอก
อืม
มิกหรือว่าปากกาพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องปลาเพิ่นขาดเพิ่นอยากได้มื้อหน้าก่อนสิซื้อมาให้ ปึ้มก็ได้แล้ว แต้มรูปก็เป็นอยู่บ่
เป็น
อืม แต้มรูปยังเป็นแน่ ฮะ
ดอกไม้ แล้วก็รูปการ์ตูนหมีคู่กัน
แม่นบ่
เลย
อ้าวเจ้าคือแต้มเป็นรูปการ์ตูนน่ะ
เป็น
<laughs> สงสัยชอบวาดรูปนะนี่บ่
เลย
อืม มันขังไว้ก่อนนะพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะเขียนท่าเด้อจักหน่อยแม่สิมาเบิ่งเด้อ
เลย
จักหน่อยสิมาเบิ่งไปเบิ่งอ่าทางอัน พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนก่อนเด้อ
เลย
โดย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮาก็เข้ามาเบิ่งทางเพิ่นเฮ็ดเฮือนก่อนมาเมื่อกี้นี่คิดว่าเพิ่นยังบ่แล้วว้าวว่าซั่น โอ้ ยังเหลือ ยังเหลือแต่ตัวอันประตูทางออกนี่นี่ ว้าแล้วเบิดแล้วนี่เนาะ อืมก็แล้วเรียบร้อยบัดนี้ทางนี้ พี่น้องเอ้ยผู้ ก็คุ้งผาแล้ว โอ้โห อ่า เรียบร้อย อืม ยังเหลือแต่ห้องนี่บัดนี้ เนาะ อื ม เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าตัวทางเพิ่นเฮ็ดหยังอะนะ
กวาดเนี่ย
โอ้ บ่ได้ทำความสะอาดทางนี้บาดนี้
อ่า
อืม
เอาหวัง เล่นผูฟ้ามาอยู่
บาตูน
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิแล้วเลย
เม็ดสิบกับห้าสิบ
ยังเหลือแต่ อ่าทางออกนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้ทางพ่อใหญ่เพิ่นก็ ไปแทกอ่าวงกบ สงสัยทางบ่ตูนเพิ่นสิซื้ออ่าบานประตูมาอยู่มื้อนี้
เป็นใหญ่ เนาะใหญ่แล้วมันใหญ่โพด ใหญ่โพด
อืม
สี่เก้า อันนี้เม็ดหนึ่ง
โอ้ ทางยาวเมตรหนึ่ง
เออตัวนี้ห้าสิบใบมัน
ทางกว้างห้าสิบ
เออ
พอดีแทกรอบมันจังสบายเนาะ
แม่น
แม่
หาหากินข้าวกันเด้อลูกเด้อ
แม่ โดยโดยโดย
เจ้าเจ้า
อ่าไปไป
ตอนข้าวน้ำก่อน
พักผ่อนก่อน โดย เพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเป็นตอนเที่ยงแล้วอืม มันยังอีล่ะลูกปลานี่ ของไผอันนี้ยาสีฟันกับแปรงสีฟันอันนี้
เออลูกเพิ่นแล้วบ่ได้เก็บมือฮะ
โอ
เอาโทษกลับมือ้แล้วน้อย บ่เป็น
มันยังเจ้าก็โทรเป็นว่าเจ้าก็
เออบ่เป็นเลย
เบา <laughs> เป็นแต่ฮับ
เออเป็นทหาร
อืม ใช้ใช้เบิ่งเบิ่งมื้อนี้เบิ่งเบิ่ง เบิ่งนะตรวจสอบก่อนบัดนี้
<laughs>
อ่าเด้อ
อืม
อ่านอะไรบัดนี้
อ่านไหม
เอาสี่เก้าอัน
อ่านบ่เป็นได้แม่ตัวไทยแม่อ่านบ่เป็น อืม ก่อนเขียนนั่นเด้บาดนี้ มาทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ อ่าเพิ่นก็ได้มิกแล้ว แล้วก็ได้มิกได้ปุ้ม ก็เลยอยากเขียนหนังสือมื้อนี้นะอ้า โต มื้อนี้ทางแม่แก้วสิมาเบิ่งเพิ่นเขียนหนังสือภาษาไทย แต่ว่าสิให้แม่แก้วอ่านแม่อ่านบ่ได้เป็นได้ดอกเอ้ย
เป็น
บ่เป็น ถ้าตัวลาวน่ะพอได้อยู่ อืมอ่านเบิ่งดูเขียนนะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โย่บัดสิอ่านเป็นตัวไทย จะอ่านเป็นอยู่บ่
เขาเขียนได้เขาก็อ่านเป็น
เออเขียนได้ก็อ่านเป็นอ่าเขียนให้จบจ้ะยังบ่จบยังหลายเติบบ่
บ่ยังบ่หลาย
อ่าโอเคเขียนเขียนจ้ะ แบบให้เพิ่นให้น้องปลานี่เขียนจบก่อนแล้วจังให้เพิ่นให้น้องปลานี่อ่านให้ฟังพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นเขียนหยังแน่เนาะ อ่า ขึ้นไปนำบ่เดะ
เขียนไปนำ คิดไปนำ
มีหยังบัดนี้จับมีดตัดมีดบรรทัด คันสมมุติว่ามีอ่าผู้ใหญ่เพิ่นให้เจ้าเข้าเรียนต่อเจ้าก็สิเข้าบ่ลูก
ข้อยอาย
อายไผ
โยน้องเข้าบัดนี้เองอยู่ ม. สอง หมู่เพิ่นฮอด ม. สาม ม. สี่แหละ
โอ้ยการเรียนมันบ่ได้หลาอีหล่ะ
อืม
แบบว่าอ่าอายหมู่ผู้รุ่นน้องบ่
โดย
อืมก็บ่อายถ้าเราถ้าเราเข้าเรียนแต่กี้เจ้าเรียนฮอดห้องใดเกาะ
ม. หนึ่ง
มหนึ่งถ้าเข้าไปนี่แม่นมสอง
โดย
อืมบ่อายเด้อายุส่ำเจ้าก็สิบสาม สิบสี่นี่สิบสามอีกมื้อนี้สิบสี่บ่ฮอดปีนี้
โดย
โอ้ฮอดปีนี้สิบสี่มันก็พอดีอยู่มสองมสามแหมลูก
อืม
หากแต่ว่าบ่กล้าเรียนบ่
โดย
อายหมู่
โดย
โอ้ยสิอายอิหยังเด้บาดนี้เนาะคะแนนมีผู้ให้เรียนกว่าเฮ็ดหยังบัดนี้วาดรูป
โดย
อ่านให้ฟังก่อนอันนี้น่ะ
<coughs> เอ้ยเนาะข้อยอาย
อายหยังเขียนโลดเฮ้สงสัยอ่านบ่เป็น
<laughs>
<laughs> แม่นบ่ย้านอ่านเขียนอ่านได้แหมซั้น
เป็น แต่บ่กล้าอ่าน ย้านเขียนบ่ถูก ย้านเพิ่นหัว
อ้าว
ย้านเจ้าหัว <laughs>
บ่หัว แม่บ่ได้จักบาดนี้เอ้าเอาเอาไส
โดย โอ้ย ดีใจวันนี้ทางแม่แก้วมาหา ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มีเมตตาช่วยเหลือน้องปลามาโดยตลอด
เออโต้คักแล้วคักแล้วอืมบ่คือ
เจ้าค่อยสิ
คือได้ยินข่าวว่าอันอิหยังพ่อบุญธรรมเจ้าบ่สบายบ่ลูก
โดย
อืมเจ้าได้โทรหาเพิ่นอยู่บ่
บ่มีเวลา
อืม บ่มีเวลาตอนแลงเด้
ตอนแลงข้อยกินข้าวอาบน้ำข้อยก็อยากนอนข้อยเมื่อย
อ้าวคุยนำเพิ่นนี่เด้อบัดนี้เด้อจักเล็กจักน้อยเด้อเด้อให้กำลังใจเพิ่นเด้อ
โดย โดย
อืมให้กำลังใจเพิ่นเพราะเพิ่นน่ะว่าโอ้น้องลูกปลานี่ก็ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่สินะอืมอยากฝากหยังถึงเพิ่นหึ
บ่รู้
หึ
อยากฝากให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ขอให้หายจากเจ็บไข้
อื
ก็
ม
ให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวก็บ่ให้เป็นทุกข์ มีแต่ความสุขตลอดไป
โดย
ร่างกายแข็งแรงก็พอแล้ว
<laughs>
เศร้าไว้เลย
มื้อนี้เพิ่นก็อยากอายๆได้เว้าเนาะเอ
อืม้
ยเพิ่นเป็นใหญ่ไปนำเด้บัดนี้รู้สึกอยากอายๆเด้ เออสิแต้มรูปหยังอันนี้ ฮะ บ่
รูปอย่าค่อยแต้มแน่จังเบิ่ง
บัดอันน่ะเอาบ่สีวาด
เอา
วาดรูปได้
เลย
อืม แนวหน้าก่อนเนาะ เราจั่งมีเวลามาวาดรูปเนาะ
เลย
อืม แนวหน้าก่อน รูปไก่รูปหมูรูปหมาเฮ็ดเป็นเบิดบ่
บ่ฮู้ บ่เคยแต้ม
อ้าวแต้มไก่หั้นใด
ไก่บ่ได้ดอกไก่ก็กุ๊กกิ๊ก
มาแต้มงามได้ไก่ผู้อะ
ไก่ผู้โอก
อืม โอ้จักสิแต้มรูปหยังอันนี้ก็ยังบ่จัก
เฮ็ดแล้วมันสองข้างแล้วจังเบิ่ง
อืม
ถ่ายได้ถ่ายได้แล้วค่อย ค่อยบ่แต้มเลยจะถ่ายได้
โอ้ยไปสิช่วยได้ บ่จักจักแต้มหยัง มึนตึบเดี๋ยวนี้
โอ้ยน้องแม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่น้องปลา คือได้ยินอ่าว่าสิตั้ง
เลย
YouTube น่ะตั้งแล้วลูก
เลย
หึ สิตั้งไอ้ดีบ่
อยากเฮ็ดเด้
อยากเฮ็ดบ่
เลย
อืมอยากเฮ็ดช่อง YouTube นะ
เลย
อืม ถ้าตั้งนี่ชื่อว่าจั่งใด
น้องลูกปลาบ่ฮู้สิใส่ตอนจั่งใดจักสิให้มันม่วน
อื ม น้องลูกปลา โอ้ย มึงบ่บ่ เฮาอีละ นะ
ข้อยเบื่อเห่าอีหลีข้อย
อืม
ตายแล้วมื้อน่ะกำลังสิเบิดเลยทาอีกคุมื้อ
น้องมินตามานอนอีก
น้องมินตา เลย
อืมนอนนำเจ้าบ่
นอนใกล้กัน
เอาเพิ่นบ่ได้นอนนำบ่อนไอ้เตี้ยบ่
บางทีก็นอนนำไอ้เตี้ยบางทีก็นอนใกล้
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งให้
หาให้หน่อยก่อนนะ
ฮะ ให้แม่หาเฮาให้
นี่
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งสิหาเฮาให้ลูกสาวพี่น้องไอ้มื้อนี้ อ้าตะ ผมงอกก็มี
อืม
<laughs> ว้าวซื่อๆเว้ยแต่สิมีผมงอกน้อยๆสิสิมีผมงอก สิน่ะแมวคือบ่เห็น ไข่มันปลา อืม
เขาบ่ได้อยากมีได้หานะข้อยรำคาญมันร้อน
ต้องซอขีดเฮาจะค่อยขาเลยลูก
อืม
เอาซอขีดเฮามาขีดขีดขีดใส่ อืมโหกบอนปกหัวปกยังลำนาน่ะ มันกานั่นแหละลูก แต่มันกาอัน บ่เห็นแน่เนาะมันฮ้อนนะมันได้ไต่ออกมาลงไปเลย มันยังแดงๆอยู่ลูกเบิ่ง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 ให้ บ่แม่นบ่อนเจ้าเก่าเจ้าคัน โอ้ ไข่มันปะ
นี่ สำเร็จแล้ว
อืมหูกระตุ้นกอดกัน นี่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 ไข่มัน แม่นบ่
เลย
แตกบ่
เลย
อืม
เขาอยากมีหาวแต่ก็อยากมี
คือมื้อนั้น แม่ถามมารับแล้วบ่
อ้ามื้อน่ะก็มัน
บ่ได้มีว่ะสิเบิดแล้วว่ะ
บางแล้วนะ บางแล้วมื้อน่ะ
อืม
เกิดอีกแล้ว
แม่ว่ามีเก่ายิกยิกยิกอยู่นี่มันใกล้สิฮอดวันศีลแล้วได้น้องปลาเอ้ย
ข่อยอุกเด้จะข่อยเฮ็ดอันนั้นมันจะสิดับ มือใหม่ก่อน
ใบน้อยหน้าเด้อ
บ่ได้ซื้อ
น้องเตี้ยเราบ่ได้มีบ่
มีคือกันแต่เราบ่มีบ่หลายอันนี้ก็สิหลายน้องกายกับน้องมินตา
เนาะ
น้องมินตามันแฮงอุ้ยตัวการเลย
หลายบ่นำน้องมิตาน่ะ
เลย
อ้าวเราบ่ได้ขาบ่
หากันบ่หมดเด้ ต้องหาบ่อนามัยมันคุมื้อคุมื้อจังหมด
แม่น โอ้
ใหญ่
ยดูผู้ไข่มันปาดโต หลายเด้ปลาในไข่มันดุ อ้าต่อยโลด ก้มก้มก้ม อืมมื้อนี้แหละสิหยิกหัวคนมื้อนี้ อ้าหาเฮาให้เพิ่นก่อน อืม เอาวิธีใดเด้พี่น้องเอ้ยไผฮู้จักก็บอกเลยเด้อวิธีฆ่าเฮา เจ้ามีวิธีอยู่บ่ลูก
อืมบ่
เอ้าวีวีเฮาหั้นแหล้วลูก
บ่มี
อืม อ่าแก้ๆๆเบิ่งดู
หลายดีเด้
ไข่มันได้
แม่น ข่อยมันมัดข่อยเขามีเห่า มันดับแล้วมันเกิดอีกแล้วข่อยคำสั่งข่อยสิข่อยคันข่อยฮ้อนมันหนังหัวข่อย
มันมัด ตัดหัวโลด
อืออือข่อยอาย
เอาบ่แม่สิตัดให้
บ่ข่อยอาย
อ๋อทางงอนเจ้าแห่งหลายปะ อ้าขาโลนสิฮอดวันศีลเด้อลูกให้แม่เฒ่าฆ่าให้เด้อ
มันสิใช้น้ำมันรถจักรอันมันยังร้อนข่อยย้านมันลุกเป็นไฟ
โอ้บ่ได้ใส่น้ำมันรถจักร นี่น่ะ
ท่าตลอดข่อยจน
นี่น่ะไข่มันนี่ๆๆ
ข่อยจนเริ่มสิเบื่อแล้ว ข่อยบ่ได้อยากมีเห่าเลยแม่แก้ว
อ๋อไผสิอยากมีจักคนลูกเอ้ยมีเห่านะมันคันอยู่ยากคือสั่ง
มันร้อนข่อย
มุนมัดคือสั่ง อืม
ได้แค่น้องมินตาใส่ถุงยางนำหัวเรานะ
อืมใส่คือเก่านะหัวเจ้ามีเลย
หัวข้อยข้อยก็ล้างข้อยก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นบ่นี่โอ้ย นี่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  แม่นดี ลูกมัน น่ะ อืม อีกตัวหนึง แม่นบ่ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่าครั้งแรกได้แม่บ่เคยหาเฮาจักเทื่อ
เลย
อ๋อต้องใช้วิธีเด้อเด้อ
เลย
อันไปตลาดดงเห็นน่ะซื้อวิธีเด้อ
เลย
เสร็จตัวนี้กัน อ๋อ
ขนาดหัวเองเขายังกระเยืองเลย นับเพียงเขาสิไปหาให้หมู่
น่ะ อืม ป้าหาก็ได้สามตัว เฮิม โอ้ทื่นหัวเลยหรอกนี่
อืม
มันหากระเบาะอะไรป่าเอ้ย
เลย
ป้า ต สามื้อนั้นคือบ่ได้หลายปานนี้วะ
เนาะแม่น
แม่ว่าสิท่วงอยู่กี่นี้คือเก่ายิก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 กว่า
มันร้อน
เบิ่งข้างนี้เบิ่งเบิ่ง ฮ้อนนะมันฮ้อนนะมันจังอันนั้นน่ะ อืมแถวพี่ ป้าให้แม่เฒ่าเขาอันนั้นให้โลดนี่
อืม
ดงต้นแดงเนี่ยเจ้าใช้อันนั้นเด้อ ชอกินเฮาน้ำกลางบ้านแล้วเจ้ามาขีดซะโดนลูกเอ้ย
เลย
มาขีดขีดแล้วเจ้าก็เอาถุงยางอบไว้ คันก็อดเอาเด้อ
เลย
อืม ลายดิไข่มันปลาย อืม เจ้าล่างมันสิไหวบ่ว่าแม่เด็ดข้าหัวเลย อืมแตกต่อยเด้อ อืมนั่นๆๆ
แต่ก่อนน่ะข้อยดับแล้วน้องมินตามานอนนำแล้วเหาข้อยก็เกิดอีก
นี่นี่
ว่าเหาน้องมินตามันหลายเกินเลย
อืม
แม่เฒ่าข้อยหาให้เพิ่นดับเบิดตอนนั้น
แม่ไม่ได้สอน
ตอนแม่เฒ่าตอนที่แม่เฒ่าของแม่ข้อยยังก็ เพิ่นเจ็บเป็นเพิ่นก็ยังฆ่าให้ข้อย
อืม
ฆ่าหาได้เพิ่นเป็นหยังก็ เพิ่นโชว์
บอกมินตานะมันมันเศร้าบ่ได้มันไปโรงเรียนเนาะ
แม่น แต่ก่อนข้อยก็บ่เคยมีเหาตอนข้อยมาแต่ไทย เอื้อยเตี้ยมีเหาส่วนน้าสาวไปเอาผัวตอนนั้นข้อยก็ยังน้อยเนาะ
อืม
เลาหาเหาเอื้อยเตี้ยก็เอาเหาเอื้อยเตี้ยมาปล่อยใส่หัวข้อย
เอา
ตอนนั้นเด้ยังน้อย
มัดไว้อื้อแม่บ่จักความหา
มันหลายเกิน
ไข่มันหลายเด้
อืม
ผู้เฮ็ดปกชึกให้กดสะพรนะบัดนี้
<laughs>
<laughs> เนาะเขาสิว่าสะพรนะบัดนี้ มัดแล้วก็เอาถุงยางเด้อบัดนี้ถุงยางกวมเด้อมันร้อนเด้อ
โดย
อันนี้มันมันมันชุ่มพร้อมได้ลูกไอ้ผมเจ้าทางดังนะมันชุ่ม
เหือเราออกเด้
เวลาเหือออกเด้อืมน้องปลาได้สี่โตเฮาจะต้องพยายามแม่ลูก
ถ้าข้อยเฮ็ดแล้วข้อยก็ล้างคุมื้ออยู่มันบ่หมด
ถ้ามันมีคนมีอยู่เดี๋ยวจะต้องค้าบัดนี้ใบน้อยนาคือเขาเว้าเลย
แล้วก็เคียบ
เออใบมะเขียบอืมมัดไว้เพิ่นแฮ่งว่าคืออันสาวพร
อย่าเอิ้นเลยเด้อ
เป็นหยัง <laughs> อุกใจหมวยห้องบ่
อุกใจ อือ
บ่มัก
อือ บ่ได้ชะเง้อนะ
<laughs> เอ้ยคันผู้ใดห้องสาวพรเนี่ยบ่ปากนำโลดบ่
โอ้ยสุคิดบาดนี้ข้อยสิปากนำอย่าสิเฮ็ดอีหยา
<laughs> เพิ่นเครียดได้พี่น้องเอ้ยคันผู้ใดห้องจะเพิ่นสาวพรเนาะอ่าเจ้าก็บ่เฮ็ดอะชุมชุบัดนี้
จักสิข้อยเฮ็ดแหน่เนาะตื่นมาข้อยก็บ่มีเวลาหวีผมเลย
อืม อืมบัดนี้น่ะต้องสระหัวแล้วก็ซื้อหวีที่เด้อลูกเด้อมาหวีปะเวลาเจ้านั่งอยู่ซี้น่ะเจ้าหวีเจ้าเบิ่งโลดหวีที่เจ้าสิหวีลงมานี่มันสิคุอยู่พี่อยู่แป้นพี่ลูกเอ้ย
เนาะ เลย
โอ้ยบ่เกินสามเทื่อก็ลับหวีที่ตัวน้อยๆมันก็ออกเลย
แม่น เหาไข่มันก็ออกคือกัน
อืมต้องต้องซื้อมาใส่ดูเด้อโอ้ได้ๆๆน่ะอะไรลายปลานี่นี่นี่ฮะเอ้ยขันเจ้าแก้วนั่งอยู่ซี่พี่น้องเอ้ยเนาะมันหัวลูกแห้งได้แมวน้อยกอดกันเบิ่งนี่ก็ตายจักดูเบิ่ง
ทุรามออกมาทางหน้าทางหน้าผาก
แม่นมันเย็นได้ทั้งหน้าผากอืมคือมามีเฮาลายแค่บัดลายกว่าเมื่อก่อนมื้อแม่เห็นมื้อเมื่อก่อนแม่เห็นน่ะคือว่าสิรับเลยเนาะมาบางหันก็คือบ่ได้เห็นเก่าหั้นนะ
อืม
แปลกมื้อมื้อก่อนแม่มาก็บ่เห็นเกาจักเทื่อ
เลย
มามื้อนี้เกา
อืมมันหลายเกินหรือเปล่า
อืมเอาล้างก็เฮ็ดแนวใดเจ้าล้างก็
หมวดมี
เอานั่นๆๆๆ
สิ
บ่แม่นบ่
อืม
ว้ายตกใจเบิดเจ้าว่าหวีอันเดียวกันจักหวีผมกะ
แม่น
แม่นหั้นเด้ซะเนาะ
ที่ก็น้องมินตาหวีแล้วผมละติดอยู่แล้วไปดึงออก
อืมเจ้าปัดอยู่บ่บ่อนนอนน่ะลูก
ปัดอยู่
ตื่นมาแล้วเจ้าต้องเอาบ่อนนอนออกมา
ผ้าห่มข้อยน้องมินตาได้ห่มนะ
ออกมาออกมาสั่นเด้อลูก
เลย
ออกมาสั่นมาตากเด้อ
เลย
บางทีมันอยู่หั้นก็มีนะอืมเหามันไต่ออกได้เพิ่นว่าอยู่กลางคืนอันเฮาไปคืนหนึ่งเก้าเรือน
อืม อืมไปจั่งไหนอะ
จักแล้ว
มันบินไปบ่
<laughs> เอ้าบ่หานเพิ่นเว้า
ยามเรามีปีกเราคือมันมีปีก
อืมอืมก็ดึกแล้วน้องปลาเอ้ยแต่เก่ามักอยู่ฮ้อนสิได้
อืม
อืมอืมบ่เป็นหยังอนามัยเอาสระคู่มื้อเด้อห้ามอย่าขาดเด้อยาล้างหัวก็มีแล้ว
เลย
เพราะว่ายาล้างหัวเพิ่นก็ซื้อมาให้ได้
เลย
บัวระบัดสระคู่มื้อคู่มื้ออืมอ่าๆโอเคพี่น้องเอ้ยซั่นก็สิให้น้องลูกปลาเพิ่นมื้อกินข้าวกินน้ำกินข้าวเที่ยงก่อนเนาะแล้วอ่าแล้วจั่งมาพูดคุยกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นแต้มรูปนี้แล้วก็ให้เพิ่นมื้อกินข้าวกินน้ำก่อนทางสาวแก้วก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้มื้อนี้ก็บ่ได้มีคลิปหยังดอกคลิปหาเฮาให้ลูกสาว <laughs> คิดว่าเพิ่นเศร้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าไผอ่ามีความคิดเห็นแบบว่าวิธีฆ่าเฮาก็บอกสาวแก้วมาให้เด้อเนาะคอมเมนต์มาแหน่พี่น้องเอ้ยสิได้มาฆ่าเฮาให้น้องลูกปลาเนาะปลาเนาะอย่าให้มันตายบ่ลูก
เลย รู้ข้อยให้มันดับแล้วข้อยอยู่บ่ได้แล้วมันหลายกะ
อื ม
ข้อยรำคาญ
ได้จักโตกี่
ห้าคือวันเดียว
ห้าโตอ้าโตคันบ่ได้หาคักปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยเนาะเฮาบ่มีหวีเด้ถ้าว่าเฮามีหวีมันก็สิไคอยู่เนาะ
เลย
อืมอ่าๆโอเคพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะโดยถ้าบ่สมมาพาควรก็อ่าช่วยคอมเมนต์เข้ามาแหน่เนาะพี่น้องโดยทางสาวแก้วแล้วก็น้องปลาก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เอาสบายดีเด้อ
สบายด
โดย
ี